สวัสดีครับ พบกับคนเลาะฮิม CHANNEL ครับ ตอนเช้ามื้อนี้กะมายามลอบคือเก่าครับ ตอนเช้าที่สดใสพี่น้องบ่มีฝนตกเมื่อคืนนี่ มา ยามลอบหลังแรกครับ น้ำก็ไหลดีดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ปลาบ่ค่อยเข้ารอบมันสงสัยสิรู้จักน้ำ ว่า อีกมื้อสองมื้อนี่กับพายุสิเข้าพี่น้องเอ้ยพายุอีหยัง สื่อญี่ปุ่นนะ พายุ คาจิกิบ่หรือจังใดนี่ละมันสิเข้าทาง ไอ้ นครพนมนี่รับเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ย สงสัยมันสิรู้จัก น้ำละเบ้อ บ่ค่อยมีปลาเข้ารอบเลย หลังแรก ความว่างเปล่าพี่น้องเอ้ยหลังแรก พี่ปลายังเข้าเลย สงสัยปลาที่ รู้จักน้ำแล้ว จังบ่มีเข้า ปกติน้ำซ้ำนี้กับ ปลาก็เริ่มลง น้ำใหญ่แล้วเนาะ เริ่มลงน้ำสงคราม ถอยลง น้ำสงครามแล้วปลา ปีนี้สงสัยสิรู้จักน้ำอยู่ อีก2-3 มื้อกับพายุเข้าแล้ว หลังแรกว่างเปล่า บ่ได้ใส่เหยื่อล่อเนาะ บ่ได้ใส่เหยื่อ ลอบอันนี้ ตั้งไว้ให้ปลาเข้ามาให้ปลา ลอยทวนน้ำขึ้นมาถึง หลังแรกว่างเปล่าแล้วเอาหลังที่สองพี่น้องลุ้น ลุ้นดูหลังนี่มานก็หมู่เด้ ลองเบิ่งสิได้จักตู ที่เป็นมีแต่ความว่างเปล่านี่บอกมันบ่แม่นเด้มันบ่มานนี่ โอ้ หลังนี่ หลังเบิ่งดู ดู โอ้โห สามตัว ปลานางกับปลานางใบ ได้สามตัว นั่น ได้การ ว่าแล้วมันหมานกว่าหมู่ <laughs> น้ำก็ยังเลิกอยู่เด้ น้ำก็ได้ยัง โอ้โห ยังอีกหลายเมตร 5 เมตรประมาณนี้ มา เบิ่งอีกหลังครับ เป็นจังได๋ มีปลาบ่ โอ้ ซักเกอร์ ปลาซักเกอร์นี่ก็เข้ารอบพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตทำลาย เพื่อสิได้ปลานางใหญ่ก็ได้ปลาซักเกอร์